สปอยอนิเมะปรมาจารย์ลัทธิมาร อี พี สิบสี่ ในช่วงเริ่มต้นของแผนการดับตะวันเซียนตระกูลใหญ่ทั้งสี่นำกองกำลังเซียนร่วม แปดพัน คน มุ่งตรงสู่ฉีซาน ระหว่างทางก็ยึดเขตอิทธิพลของตระกูลเว่นขจัดคนชั่วช่วยเหลือคนดี แต่ด้วยอำนาจอันเหลือล้นของตระกูลเว่นแห่งฉีซาน ความพยายามที่จะยึดเมืองปู่เย่เทียน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักตระกูลเว่นก็เปรียบดั่งมดที่พยายามจะล้มช้างใหญ่ การศึกหลักๆเกิดขึ้นสามด้าน ทางด้านอาณาเขตของตระกูลจิน ตระกูลจินต้องสูญเสียพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเขตนั้นก็มีชายหนุ่มนามว่าเมิ่งเหยากำลังต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับหลานเฉิน ส่วนทางด้านเขตของตระกูลเจียงที่มีกองกำลังเพียงน้อยนิด โชคยังดีที่สถานการณ์ในเขตของตระกูลหลานนั้นเงียบสงบ หลานจ้านจึงนำเหล่าเซียนมาเสริมทัพร่วมกับตระกูลเจียง ขณะที่การศึกในอาณาเขตของตระกูลเนี่ย ตระกูลเนี่ยได้รับชัยชนะอย่างสวยงาม โดยที่เนี่ยหมิงประมุขแห่งตระกูลเนี่ยสามารถตัดหัวลูกชายคนโตของประมุขเว่นได้ด้วยมือของตัวเอง และนำมาเสียบประจานเพื่อเยาะเย้ยประมุขเว่น ฉากตัดมาที่สองพี่น้องเว่นหนิงกับเว่นฉิง เว่นฉิงกำลังโมโหที่ถูกประมุขเว่นบังคับให้ตระกูลของตนที่เป็นเพียงตระกูลสาขาของตระกูลเว่นเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ด้วย ถ้าขัดขืนจะถูกลงโทษอย่างไร้ปราณี แต่ถึงอย่างนั้นเว่นฉิงก็ตัดสินใจจะไม่เข้าร่วม และบอกกับเว่นหนิงผู้เป็นน้องว่า ถึงแม้เราจะใช้แซ่เว่นแต่เราสนใจเพียงศาสตร์การรักษาไม่ใช่การฆ่าฟัน หมออย่างเราจะรักษาและช่วยชีวิต แม้จะอยู่ในสงครามก็ไม่สามารถทรยศหลักการของเราได้ เว่นหนิงก็น้อมรับการตัดสินใจของพี่สาว ฉากตัดมาในยามค่ำคืน ที่สำนักตรวจการแห่งหนึ่งของตระกูลเว่นในเขตที่มีการต่อสู้กับตระกูลเจียง เจียงเฉิงกับหลานจ้านได้นำกองกำลังเซียนลอบเข้ามาโจมตีพวกตระกูลเว่นแต่พวกเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะศิษย์ตระกูลเว่นทุกคนในสำนักตรวจการแห่งนี้ถูกฆ่าตายหมดแล้ว ซึ่งสาเหตุการตายส่วนใหญ่เกิดจากการตกใจกลัวจนตาย และในบริเวณรอบๆก็มีแผ่นยันคุ้มภัยติดอยู่เต็มไปหมด พอหลานจ้านหยิบมาดูก็เห็นสิ่งผิดปกติ จึงเก็บยันนั้นมาตรวจสอบ ทางด้านเจียงเฉิงเขาก็ไม่สนใจว่าจะเป็นฝีมือของใคร ขอแค่ฆ่าพวกตระกูลเว่นก็ถือว่าเป็นมิตร ที่มุมมืดแห่งหนึ่งใกล้สำนักตรวจการของตระกูลเว่น มีศิษย์ตระกูลเว่นสองคนกำลังแอบเปลี่ยนชุดและเตรียมตัวหนีออกจากตระกูลเว่น เพราะพวกเขาได้เห็นมาว่าศิษย์ตระกูลเว่นในสำนักตรวจการหลายแห่งตายอย่างน่าประหลาด ซึ่งสภาพศพก็ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ทำแบบนั้นได้ จึงคิดว่าที่เป็นแบบนี้เพราะถูกสาปโดยผีร้าย หลังจากที่ทั้งสองคนเตรียมตัวเสร็จและเดินออกมาจากซอย เว่นเฉากับลูกน้องที่ดักรออยู่ ก็สังหารคนหนีทัพทั้งสองคนทิ้ง และพูดขู่ศิษย์ตระกูลเว่นทุกคน ว่าถ้าใครคิดหนีทัพจะต้องลงเอยแบบนี้ จากนั้นเว่นเฉาก็สั่งให้คนออกตามหาฐานทัพของพวกต่อต้าน ซึ่งขัดกับคำสั่งของประมุขเว่นที่สั่งให้ทัพของเว่นเฉาไปร่วมศึกใหญ่ที่เขตของตระกูลเนี่ย ฉากตัดมาที่ฐานทัพในหุบเขาของตระกูลเจียง ที่กำลังเร่งฝึกปรือฝีมือของเซียนฝึกหัด โดยมีเจียงเฉิงที่ขึ้นเป็นประมุขของตระกูลเจียงเฝ้ามองอยู่ จากนั้นหลานจ้านก็เดินเข้ามาหาเจียงเฉิง พร้อมกับส่งแผ่นยันที่เก็บมาให้เจียงเฉิงดู ในตอนแรกที่เห็นเจียงเฉิงก็คิดว่ามันเป็นแค่แผ่นยันคุ้มภัยธรรมดาที่ใช้ในการไล่ผี แต่พอได้ลองสังเกตดูดีๆก็ต้องแปลกใจ หลานจ้านเลยบอกกับเจียงเฉิงว่า ยันนี้มีอักขระเกินมาสี่เส้น ซึ่งเขียนด้วยเลือดของมนุษย์ จึงให้ผลตรงกันข้ามกับยันคุ้มภัย ยันนี้ไว้ใช้สำหรับเรียกผี หลานจ้านพบยันนี้ที่สำนักตรวจการของตระกูลเว่นที่เกิดเหตุร้ายทั้งสามแห่งซึ่งยันทั้งหมดถูกเขียนโดยคนคนเดียวกันยันนี้นำมาซึ่งความชั่วร้ายข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแต่เจียงเฉิงกลับหัวเราะสะใจและบอกว่าจะมีอะไรชั่วร้ายไปกว่าตระกูลเว่นตราบใดที่เขาคนนั้นสามารถฆ่าตระกูลเว่นได้ไม่ว่าจะเป็นพวกนอกรีตหรือปีศาจข้าก็ไม่สนซึ่งคำพูดของเจียงเฉิงก็ขัดกับหลักคุณธรรมของหลานจ้านแต่ยังไม่ทันที่หลานจ้านจะได้โต้แย้งก็มีคนเข้ามารายงานว่าเจียงหลีได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วพอได้ยินแบบนั้นเจียงเฉิงก็รีบวิ่งไปทันทีพอได้เห็นเจียงหลีเจียงเฉิงก็ร้องไห้และเข้าไปกอดนางเจียงหลีเลยลูบหัวปลอบขวัญผู้เป็นน้องจากนั้นเจียงเฉิงก็นำของดูต่างหน้าของประมุขกับฮูหยินเจียงออกมาพอเจียงหลีได้เห็นนางก็ร้องไห้ด้วยเช่นกันเจียงเฉิงบอกกับเจียงหลีว่าข้าจะล้างแค้นพวกตระกูลเว่นให้ท่านพ่อกับท่านแม่และกลับไปยังท่าเรือสัตบงกฎให้ได้เจียงหลีผู้ชื่นชมเจียงเฉิงที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก่อนจะถามถึงพระเอกเจียงเฉิงเลยเล่าว่าในวันที่เขาลงมาจากเขาที่อีหลิงก็ไม่พบพระเอกเลยออกตามหาพระเอกบนเขาอยู่สามวันแต่ก็ไม่พบเลยคิดว่าโดนตระกูลเว่นจับตัวไปจึงไปตามหาพระเอกที่สำนักตรวจการในอีหลิงแต่ก็ไม่พบร่องรอยทำให้เจียงเฉิงไม่มั่นใจว่าพระเอกจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่เจียงหลีก็เชื่อมั่นว่าพระเอกต้องไม่เป็นอะไรแน่และในระหว่างที่สองพี่น้องคุยกันก็มีศิษย์ของตระกูลเว่นที่ถูกเว่นเฉาสั่งให้มาหาฐานทัพของพวกต่อต้านก็มาเห็นทั้งสองคนเข้าจึงจะนำเรื่องนี้ไปรายงานเว่นเฉาแต่เขาก็ถูกศิษย์ตระกูลเจียงกับตระกูลหลานเจอตัวและถูกจัดการซะก่อนแต่ก่อนจะสิ้นใจเขาก็จุดพลุส่งสัญญาณลอยขึ้นไปเหนือฐานทัพของเจียงเฉิงฉากตัดมาที่สำนักตรวจการที่เว่นเฉาประจำการอยู่เว่นเฉากำลังนั่งบ่นพี่ชายตัวเองที่ไม่ได้เรื่องเพราะดันไปพลาดท่าถูกเนี่ยหมิงตัดหัวซะได้ซึ่งที่จริงแล้วสาเหตุก็เกิดจากเว่นเฉาที่ขัดคำสั่งประมุขเว่นไม่ยอมยกทัพของตัวเองไปเข้าร่วมศึกใหญ่กับตระกูลเนี่ยในครั้งนั้นจากนั้นเว่นเฉาก็หันไปเห็นวังหลิงที่กำลังเหม่อลอยและรินน้ำชาจนล้นแก้ววังหลิงกวนจนตัวสั่นและพูดกับเว่นเฉาถึงเหตุการณ์ที่เกิดกับสำนักตรวจการหลายแห่งว่าเป็นฝีมือของพระเอกที่กลายเป็นผีอาฆาตและกลับมาล้างแค้นแต่เว่นเฉาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเพราะคนที่ตายในล้วนจ้างกังวิญญาณจะติดอยู่ในนั้นไม่มีวันออกมาได้และถึงจะกลับมาได้ก็ไม่สามารถผ่านยันพวกนี้เข้ามาได้อยู่ดีแต่ถึงอย่างนั้นวังหลิงก็ยังกลัวเว่นเฉาที่รู้สึกรำคาญจึงผลักวังหลิงจนกระเด็นจากนั้นก็มีคนมารายงานกับเว่นเฉาว่าพบฐานทัพของพวกต่อต้านแล้วเว่นเฉาจึงรีบไปทันทีฉากตัดมาที่ฐานทัพในภูเขาของพวกเจียงเฉิงที่รู้ตัวว่าฐานของตัวเองถูกตระกูลเว่นพบแล้วจึงรีบเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือจากนั้นไม่นานก็มีศิษย์ตระกูลเว่นจำนวนมากขี่กระบี่มาล้อมฐานทัพไว้และระดมยิงธนูเข้ามาจำนวนมากหลานจ้านจึงใช้วิชาดีดพิณเพื่อสกัดลูกธนูเหล่านั้นไว้ก่อนจะสั่งให้ศิษย์ตระกูลหลานตั้งค่ายกลตั้งรับการโจมตีทางด้านศิษย์ตระกูลเว่นก็ไม่รอช้าใช้ค่ายกลโจมตีเข้ามาทันทีพอเห็นแบบนั้นเจียงเฉิงก็ใช้แส้จือเตี้ยนและสั่งให้เซียนหน้าใหม่ของตระกูลเจียงบุกโจมตีด้วยเช่นกันฉากตัดมาที่หวังหลิงที่กำลังนั่งตัวสั่นเพราะกลัวผีอยู่ในสำนักตรวจการหวังหลิงพูดอยู่คนเดียวว่าวัวอิงคนที่ผลักเจ้าลงไปคือเว่นเฉาไม่ใช่ข้านะระหว่างนั้นอยู่ๆก็มีลมพัดเข้ามาในห้องทำให้ไฟดับความมืดทำให้หวังหลิงยิ่งกลัวมากขึ้นทันใดนั้นก็มีมือเล็กๆมาจับนาง วังหลิงกรีดเสียงดังลั่นและวิ่งโวยวายให้คนพานางออกไปจากที่นี่พอออกมาข้างนอกได้นางก็ต่อว่าคนเฝ้าประตูที่มัวแต่ยืนนิ่งไม่ยอมเข้ามาช่วยนางวังหลิงเข้าไปจับไหล่ของชายเฝ้าประตูเพื่อจะสั่งให้เขาพานางไปจากที่นี่แต่กลับพบว่าคนเฝ้าประตูทั้งสองเสียชีวิตไปแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงขลุ่ยดังขึ้นแล้วศพของคนเฝ้าประตูทั้งสองก็ค่อยๆขยับและเดินเข้ามาใกล้วังหลิงมากขึ้นเรื่อยๆนางจึงพยายามวิ่งหนีพร้อมกับพูดโยนความผิดให้เว่นเฉาแต่แล้วอยู่ๆแผ่นยันที่ติดอยู่ทั่วห้องก็เรืองแสงสีแดงและลอยมาติดทั่วร่างกายของวังหลิงและทันใดนั้นศพของคนเฝ้าประตูทั้งสองก็กระโจนเข้าใส่วังหลิงและกัดกินร่างของนางจนแน่นิ่งไปฉากตัดมาที่เว่นเฉาที่กำลังนั่งเกี้ยวอย่างสบายใจไปที่ฐานทัพของพวกต่อต้านที่กำลังเกิดไฟลุกไปทั่วตอนนี้ภายในฐานทัพเจียงเฉิงกำลังต่อสู้กับศิษย์ตระกูลเว่นจำนวนมากเจียงเฉิงถูกล้อมจากรอบด้านจนเขาพลาดท่าถูกกระบี่ฟันเข้าที่หลังจนบาดเจ็บและถูกตระกูลเว่นจับกุมไว้ทางด้านของหลานจ้านก็อยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นกันหลานจ้านใช้วิชาบรรเลงพิณจนนิ้วมือทั้งสิบของเขานองไว้ด้วยเลือดส่วนพิณของเขาก็มีสภาพยับเยินสายพิณก็ขาดลุ่ยแต่ถึงอย่างนั้นหลานจ้านก็ยังฝืนความเจ็บปวดดีดพิณจัดการศิษย์ตระกูลเว่นไปอีกหลายคนแต่ก็ทำให้หลานจ้านหมดแรงเช่นกันจากนั้นเว่นเฉาที่จับตัวเจียงเฉิงมาด้วยก็เดินมาหัวเราะเยาะบอกให้หลานจ้านยอมแพ้และตายซะที่นี่จะได้ไปเจอกับพระเอกที่รออยู่ในนรกเจียงเฉิงที่ยินแบบนั้นก็โกรธเลยถามไปว่าเจ้าหมายความว่ายังไงเว่นเฉาที่รู้อยู่แล้วว่าพวกเจียงเฉิงกับหลานจ้านคอยตามหาพระเอกมาตลอดก็หัวเราะสะใจก่อนจะบอกว่าต่อให้พวกเจ้าพลิกแผ่นดินหาก็ไม่มีทางเจอหรอกหลานจ้านก็ถามไปด้วยความโมโหว่าเว่ยอิงอยู่ที่ไหน เว่ยอูเซียนถูกฆ่าโยนไปในล้วนจังกังตั้งนานแล้วป่านี้แม้แต่กระดูกก็คงไม่เหลือแล้วพอได้ยินแบบนั้นหลานจ้านก็โมโหเลือดขึ้นหน้ากระโดดเข้าไปใช้วิชาพิณใส่เว่นเฉาแต่เว่นจูก็เข้ามาปกป้องเว่นเฉาและใช้พลังโจมตีสวนกลับหลานจ้านที่อ่อนกำลังจึงถูกพลังของเว่นจูซัดกลับไปจากนั้นเว่นเฉาก็ผลักเจียงเฉิงไปอยู่กับหลานจ้านและสั่งให้คนจัดการส่งทั้งสองคนลงนรกซะแต่ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีฝูงอีกาจำนวนมากบินปกคลุมทั่วท้องฟ้าจากนั้นก็มีเสียงขลุ่ยดังขึ้นและบรรยากาศรอบๆก็เปลี่ยนไป พอเห็นแบบนั้นเว่นเฉาก็หวาดกลัวจึงสั่งให้ลูกน้องมาล้อมรอบตัวเองไว้จากนั้นก็เกิดเรื่องน่าประหลาดที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องแปลกใจเพราะตอนนี้พวกเขาทุกคนถูกล้อมโดยศพเดินได้ของศิษย์ตระกูลเว่นจำนวนมากและที่บนหลังคากลางฐานทัพก็มีชายผ้าคลุมดำกำลังเป่าขลุ่ยไม้ไผ่สีดำเงาควบคุมศพเดินได้เหล่านั้นอยู่แล้วก็จบ อี พี สิบสี่ นะครับชายชุดดำปรากฏตัวออกมาอย่างเท่พอจะเดากันออกใช่ไหมครับว่าเขาเป็นใครเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปมารอลุ้นในตอนถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปขอบคุณครับ